ภูกิจเกษริน ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ALICIO Thailand ร่วมกับนภัสนันท์ พันพึ่ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร PR Pro Asia จัดงาน Bangkok Kids International Fashion Week 2023 ที่สุดแห่งปีกับปรากฏการณ์แฟชั่นโชว์เด็กระดับโลก โดยปีนี้เข้าสู่ปีที่ 5 ครั้งที่ 7 จัดเต็มพร้อมระบบแสงสีเสียงเพื่อให้เหล่าน้องนางแบบและนายแบบกว่า 300 ท่าน ได้เดินเฉิดฉายบนรันเวย์ระดับนานาชาติตลอดทั้ง 2 วัน ณ Crystal Design Center ในส่วนของแฟชั่นโชว์ของ ALICIO Thailand ตระการตาไปด้วยชุดเดินแบบกว่า 40 ชุดใน Fall and Winter Collection ที่นำเอาวัสดุหนังมาผสมผสานกับผ้าหลากหลายชนิด ผนวกกับดีไซน์ทันสมัยและไม่เหมือนใครในฤดูหนาวนี้ จากดีไซเนอร์อนุชาสายนันท์นอกจากนี้ยังมีแบรนด์ที่เข้าร่วมงานกว่า 30 แบรนด์ รวมทั้งหมด 7 ประเทศ ติดตามภาพบรรยากาศได้ที่ Facebook Fanpage BKIFW หรือสนใจร่วมเป็นนางแบบนายแบบของ ALICIO ติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage ALICIO Thailand ค่ะ
ครับผมสำหรับงานBangkok Kids International Fashion Week นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 7 ปีที่ 5 นะครับผมมีแบรนด์มาร่วมทั้งหมด28 แบรนด์นะครับจาก 7 ประเทศครับผม ครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่นะครับมีแบรนด์จากต่างประเทศมามากขึ้นนะครับผมแล้วก็เราก็ได้ ร่วมงานกับ แบรนด์ใหม่ๆนะครับแล้วก็ ประเทศใหม่ๆมากขึ้นครับผม
ค่ะก็จริงๆแล้วอะค่ะงานในวันนี้นะคะเราวัตถุประสงค์จริงๆคือเพื่อสนับสนุนอยากให้เยาวชนไทยแล้วก็นานาชาติด้วยนะคะได้มีโอกาสได้แสดงความสามารถเนาะแล้วก็จริงๆแล้ว ALICIO ของเรายังมีเวทีที่ไปสู่ระดับนานาชาติด้วยก็คือเดี๋ยวใกล้ๆเนี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะมีเวทีที่มาเลเซียแล้วก็มีเวทีอีกหลากหลายประเทศเช่นอะไรบ้างคะคุณก้อง
ก็จะมีที่ ฟิลิปปินส์ครับผมเกาหลีใต้ครับแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับในเอเชียเนอะแล้วก็มีเวียดนามครับผมอ๋อรอบนี้นะครับสำหรับแบรนด์ 28 แบรนด์แล้วก็โมเดลเนี่ยประมาณ 500 นะครับผู้ร่วมงานอีกประมาณ 1,000 กว่าคนครับผมปีนี้ก็จัด 2 วันครับเมื่อวานวันเสาร์แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์ครับผมแต่ละทีมเดี๋ยวให้พี่แก๊กคุยดีกว่ามะอ่ะพี่แก๊กลองคุย
ได้ ก็คือจริงๆค่ะจริงๆแบรนด์เรามาจากมีประเทศอะไรบ้างคุณก้องมีทั้งประเทศเวียดนาม
ใช่ครับเวียดนาม
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ ฮ่องกง
ใช่อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย มาเล
มาเลเซียด้วยครับ
เยอะมาก
ซึ่งจริงๆในวันนี้ค่ะเราก็จะมีในส่วนของ ALICIO Thailand เองนะคะเรามี
เป็นเจ้าภาพ
เด็กๆซึ่งเป็นเจ้าภาพการจัดงานในวันนี้ค่ะมีเด็กนางแบบเข้าร่วมงานถึง 42 ท่านนะคะซึ่งในวันนี้ชุดที่ทุกท่านเห็นนะคะก็จะดีไซน์มาจากทางคุณ แดนเลยค่ะคุณแดนอยากพูดถึงคอลเลกชัน
ครับก็สำหรับคอลเลกชันนี้ของเราก็จะเป็นคอลเลกชัน Fall Winter ซึ่งด้วยความที่ใกล้หน้าหนาวเข้ามาแล้ว เราก็เลยอยากจะให้เด็กๆมีชุดหน้าหนาวที่ดูน่ารัก ดูเท่ แล้วก็ดูเข้ากับบุคลิกของแต่ละคนครับ เราจะใช้หนังและผ้าผสมกันเพื่อให้น้องๆแต่ละคนมี character ที่ต่างกัน จะสังเกตได้ว่ารอบนี้เด็กแต่ละคนชุดจะต่างกันหมดเลยหนึ่งคนจะเป็นหนึ่งชุดเท่านั้น จะไม่เหมือนกันเลย จะไม่ซ้ำกันเลยครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามมากๆว่าคอลเลกชันนี้จะเป็นยังไง
ก็ถือว่าเป็นปีที่ 2 ค่ะ ที่ได้เข้ามาร่วมกับKids International Fashion Week นะคะ ก็รู้สึกว่างานยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีเลยนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางแบบ
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าพี่ก้องเอง พี่แก๊กเองนะคะ พี่แดนเองที่แบบมอบ space ดีๆ ให้กับเยาวชนไทยได้แบบกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันสร้าง Impact ให้กับเมืองไทยด้วยเหมือนกันนะคะ ในการที่เราเป็นศูนย์กลางของ Kids International Fashion Week เลยนะคะ
ใช่ครับเป็นแฟชั่นเนาะ
ในการที่รวมแบบโซนเอเชียทั้งหมดนะคะที่เข้ามาร่วมใน Fashion Week ครั้งนี้ก็ Congratulation ด้วยที่เป็นครั้งที่ 7 แล้วนะคะแล้วก็สำหรับบรรยากาศของตัวพรฟ้าเองอ่ะรู้สึกว่าดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้เข้ามาทั้งแบบเป็นการแบบเดินแบบแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
ก็เชื่อว่าในอีกทุกๆ ครั้งหรือว่าครั้งต่อไปเนี่ยจะยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมแน่นอน ปีนี้ 500กว่าคนนะคะปีหน้าน่าจะเป็น1,000คนค่ะ
<laughs>
เชิญชวนเด็กๆเยาวชนทุกท่านนะคะที่สนใจจะเข้ามาร่วมแสดงความสามารถในเวทีระดับนานาชาติอย่างนี้นะคะให้ติดต่อมาที่ Facebook หรือ IG ALICIO Thailand หรือว่ามีเป็น Line @ALICIO Thailand ค่ะก็อยากจะให้เชิญชวนน้องๆรีบติดตามกันแล้วก็ติดต่อมาได้ค่ะ